สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มีเทคนิคกฎหมายเล็กน้อยที่นำมาฝากวันนี้นะครับ ก็คือการได้ที่ดินของบุคคลอื่น ทำยังไงให้ได้ที่ดินของบุคคลอื่นมาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ แบ่งเป็น 3 อย่างนะฮะ อย่างที่ 1 ก็คือโฉนดที่ดินนะครับ ถ้ามีที่ดินโฉนดที่ดินนะครับ โฉนดที่ดินก็คือนส.4นะครับ ที่เรารู้จักกันนะฮะ การได้มาโฉนดที่ดินของบุคคลอื่น ก็คือทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์ ครอบครองปรปักษ์ก็คือเข้าไปครอบครองทำกินที่ดินของบุคคลอื่นนะ ต้องเป็นของคนอื่น โดยสงบ โดยเปิดเผย สงบก็คือเจ้าของไม่มาโต้แย้ง แล้วก็เปิดเผยว่าเป็นของเรานะฮะ แล้วก็ติดต่อกัน 10 ปีนะฮะ อย่างนี้คือ 10 ปี อันที่ 2 ก็คือ หนังสือรับรองการทำประโยชน์ เขาเรียกว่านส.3 อันนี้ นส.3 นส.3 ก นส.3 ข นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นหนังสือแสดงสิทธิครอบครอง การที่จะได้ที่ดินของบุคคลอื่นที่เป็น นส.3 เขาเรียกว่าแย่งการครอบครองนะครับ ก็คือ 1 ปี นับแต่เราเข้าไปครอบครองทำกินนะครับ ที่ดินอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกประเภทที่ดินของรัฐที่รัฐจัดให้ สพก พทบ 5 หรือที่ดินของราชการนะครับ กฎหมายให้สิทธิ์ว่าใครที่เข้าไปครอบครองทำกินนะครับ เข้าไปครอบครองทำกิน ทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวเนี่ย ก็ได้สิทธิดีกว่าคนอื่นทันทีนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถ้าข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นี้ต้องไม่ใช่ครอบครองแทน หรือเช่าจากบุคคลอื่นมานะครับ ต้องครอบครองเพื่อตัวเองเท่านั้น ขอบคุณครับ